สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเยนรอมเมลอัยการสูงสุดของเยอรมนีได้ออกหมายจับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมเมื่อปี 2022 นะครับโดยผู้ต้องสงสัยรายนี้ชื่อว่าโวโลดิเมียร์ ซีซึ่งเป็นครูสอนดำน้ำชาวยูเครนถูกต้องสงสัยว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่วางระเบิดอย่างไรก็ดียังไม่ได้ชัดเจนว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้มีความเชื่อมโยงกับกองทัพหรือว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนด้วยหรือไม่ เจ้าหน้าที่สอบสวนระบุว่าโวโลดิเมียร์ซีเป็นหนึ่งในผู้โดยสารในรถยนต์ยี่ห้อซีตรองสีขาวที่ถูกพบเห็นใกล้เมืองรือเกนเมื่อคืนวันที่ 8 กันยายน ปี 2022 ซึ่งเชื่อว่ารถคันนี้ได้ขนลูกเรือไปที่เรือยอชต์อันโดรเมดาซึ่งกำลังขนนักดำน้ำล่องไปยังจุดที่เกิดเหตุการระเบิดโดยโวโลดิเมียร์ซีได้รับการระบุตัวตนจากภาพถ่ายและคำให้การของพยานซึ่งหลักฐานเหล่านี้ถือได้ว่าเพียงพอที่จะทำให้ออกหมายจับได้นอกจากนี้การสืบสวนยังสงสัยไปถึงพลเมืองยูเครนอีก2คนเป็นชาย1คนและหญิง1คนมีการคาดการณ์ว่าพวกเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในครั้งนี้อีกด้วยโดยอาจเป็นนักดำน้ำที่วางวัตถุระเบิดบนท่อก๊าซนอร์ดสตรีมมีรายงานว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผู้สืบสวนได้รวบรวมหลักฐานเพียงพอเพื่อขอหมายจับโวโลดิเมียร์ซีจากผู้พิพากษาของศาลรัฐบาลกลางเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาและในเดือนเดียวกันนั้นอัยการเยอรมนีได้ยื่นคำร้องต่อทางการโปแลนด์เพื่อขอหมายจับในยุโรปเนื่องจากมีรายงานว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ประเทศโปแลนด์เป็นที่สุดท้ายอย่างไรก็ดีฝ่ายโปแลนด์ไม่ได้ตอบคำถามในการร้องขอความช่วยเหลือทางกฎหมายของเยอรมนีโดยโฆษกสำนักงานอัยการแห่งชาติโปแลนด์ได้เปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวเพียงว่าโวโลดิเมียร์ซีได้ออกจากดินแดนโปแลนด์ไปแล้วข้ามชายแดนโปแลนด์ยูเครนไปแล้วเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้เยอรมนีไม่ได้มีรายชื่อเขาอยู่ในฐานบุคคลที่ต้องการตัวดังนั้นเจ้าหน้าที่รักษาชายแดนโปแลนด์จึงไม่มีข้อมูลและไม่มีเหตุผลใดที่จะควบคุมตัวโวโลดิเมียร์ซีเอาไว้ด้านวูฟกังบุสเนอร์โฆษกรัฐบาลของเยอรมนีได้ออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ว่าสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบการสอบสวนโดยมีองค์ประกอบทางอาญาการดำเนินการดังกล่าวไม่มีผลต่อการสนับสนุนป้องกันของยูเครนต่อสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เยอรมนียังจะคงสนับสนุนยูเครนต่อไปตราบเท่าที่จำเป็นทั้งนี้เยอรมนีเป็นซัพพลายเออร์อาวุธรายใหญ่อันดับ2ให้กับยูเครนรองจากสหรัฐอเมริกาการสนับสนุนทางทหารของเยอรมนีที่มีต่อยูเครนทั้งที่มอบให้แล้วและคำมั่นสัญญาที่จะใช้จ่ายในอนาคตนั้นอยู่ที่ราว 28,000 ล้านยูโรสำหรับท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 1 และนอร์ดสตรีม 2 มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งขนส่งก๊าซใต้ทะเลบอลติกได้รับความเสียหายจากการระเบิดหลายครั้งในเดือนกันยายนปี 2022 ซึ่งเป็นเวลา 7 เดือนแล้วหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเต็มรูปแบบระเบิดดังกล่าวทำลายท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมไป 3 ใน 4 ท่อซึ่งหลังจากนั้นรัสเซียกล่าวโทษสหรัฐอังกฤษและยูเครนว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าวเพื่อทำให้รัสเซียสูญเสียรายได้จากตลาดในยุโรปที่ทำกำไรมหาศาลแต่ประเทศเหล่านั้นกลับปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดขณะเดียวกันหลังจากเกิดเหตุเยอรมนีเดนมาร์กและสวีเดนต่างเริ่มการสอบสวนกับเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งสวีเดนพบร่องรอยวัตถุระเบิดหลายชิ้นที่เก็บกู้ได้จากจุดระเบิดซึ่งยืนยันได้ว่าการระเบิดดังกล่าวเป็นการกระทำโดยเจตนาอย่างไรก็ดีการสอบสวนของสวีเดนและเดนมาร์กก็ถูกปิดลงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 โดยไม่ได้มีการระบุตัวตนผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุนี้แต่อย่างใดนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ